สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ยิปซีคีรติรีวิวมีแฟนฝรั่งต้องพบหมอทุกวีค ออกมาเปิดใจให้ฟังแบบจัดหนักจัดเต็มสำหรับนักแสดงสาวยิปซีคีรติถึงการคบกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาตินิโคลัสผ่านช่อง YouTube The gyps Channel ในตอนยิบย่อย EP70 รีวิวประสบการณ์จริงคบแฟนต่างชาติโดยมีน้องสาวยิปโซอริกันตาร่วมพูดคุยถึงเรื่องราวดังกล่าวด้วยซึ่งยิปซีได้เผยว่านิโคลัสเป็นฝรั่งสัญชาติเซาท์แอฟริกาเจอกันในร้านกาแฟเพราะเขาเป็นบาริสต้าและเราก็ชอบกาแฟมากเคยไปเป็นลูกค้าที่ร้านเขาเกือบ2 ปีตั้งแต่ยังคบกับแฟนเก่าแต่เขาก็ไม่ได้แสดงไม่เคยมาจีบเลยทำตัวปกติของเขาซึ่งพอตอนเราเพิ่งเลิกกับแฟนตอนอกหักก็นัดเพื่อนไปกินกาแฟวันนั้นกินไป7 แก้วเหมือนกินแทนเหล้าเลยก็กินไปร้องไห้ไปซึ่งเขาก็เห็นเรามารู้ทีหลังว่าเขาแอบชอบเราตั้งแต่วันแรกที่เจอแล้วพอเขาเห็นว่าเราโสดเขาก็เริ่มคุยกับเรามากขึ้นเขาโรแมนติกอยู่ไกลแต่ก็ยังคงความหวานเขาจีบโดยการให้พนักงานเอากาแฟมาเสิร์ฟโรยด้วยกลีบกุหลาบและมีการ์ดเขียนคำซึ้งๆสไตล์เชคสเปียร์ของเขาทำเอาประทับใจมากเพราะเราชอบอะไรที่โรแมนติกเขาเปิดใจและให้อิสระกับสิ่งที่เราอยากเป็นและอยากทำอย่างแฟนคนไทยที่เจอบ่อยๆเลยคือไม่ชอบให้แต่งตัววับวับแวมแวมไม่ชอบให้แต่งหน้าแบบนี้ไม่ชอบให้ถ่ายรูปแนวนี้แต่คนนี้จะ support และให้เกียรติไม่ใช่ตามใจจนไม่มีสตินะแต่เขาดูว่าสิ่งที่เราเลือกไม่ได้อันตรายกับตัวเองเขาบอกว่าไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรเพราะตอนก่อนที่คบเราเราก็เป็นแบบนี้ของเราอยู่แล้วมันเป็นคุณค่าที่ตรงกันไม่มีปัญหาเรื่องภาษาเพราะเขาอยู่ไทยมา13 ปีแล้วส่วนเรื่องบนเตียงกับคนตะวันตกการคุยกันเป็นเรื่องปกติทั่วไปมากเพื่อปรับให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุขไม่รู้สึกด้อยค่าความเป็นชายส่วนเรื่องที่หลายคนคิดจะมีปัญหาไหมมันได้ไหมสำหรับตัวเองมันเป็นปัญหาถึงตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่สำหรับเรื่องของกายภาพหรือขนาดมันไม่เห็นดีขึ้นเลยเครียดมันปีที่4แล้วยังไม่ดีขึ้นขนาดนั้นเราเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นว่าต้องเข้ากันได้และไปด้วยกันได้ดีแต่มันค่อนข้างลำบากมากๆในช่วงปีแรกเพราะในเรื่องของขนาดที่ไม่เข้ากันเลยแทนที่จะเป็นสิ่งที่ให้ความสุขแต่มันกลายเป็นให้ความเจ็บปวดและทรมานต้องไปหาหมอสูติทุกอาทิตย์เลยนะใจความสำคัญถ้าเรารักและอยากที่จะมีความสัมพันธ์ระยะยาวก็ค่อยๆปรับตัวกันไปอย่าให้อะไรมาเป็นอุปสรรค4 ปีผ่านมาแล้วสิ่งที่เราแอบจดไว้ในหัวว่าเธอจะทำแบบนี้ได้อีกกี่น้ำสรุปก็ทำเหมือนเดิมหากเปลี่ยนก็คือดีขึ้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ